Hello everybody, welcome everybody to พี่ภา Family. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome ทุกคนสู่บ้านพี่ภานะคะ มาชมบอนสีด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน ได้รับความเอื้อเฟื้อจากน้องกัปตันนะคะ กัปตันชาแนลนะคะ ที่ช่วยนำภาพสวยๆมาให้พี่ภานะคะ
โอเค สวัสดีครับ วันนี้น้องกัปตันจะพามาดูบอนสีนะครับผม ซึ่งเป็นพันธุ์นะครับ ลูกไม้ป่าก้านแดงนะครับไอ้ก้านดำนะโทษทีฮะ ลูกไม้ป่าก้านดำนะ นะครับ ซึ่ง เอ่อได้รับความอนุเคราะห์นะครับ ส่งมาให้ทดลองนะครับ ของแม่พานะ เดี๋ยวเราจะ นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆ พี่ๆได้ดูกันนะครับกำลังขยายพันธุ์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ กำลังเลยนะครับนี่ ก็ยังมีมีอีกหลายต้นนะครับนี่กำลัง กำลังขึ้นมานะครับเดี๋ยวเย็นๆน้องกัปตันจะรดน้ำนะ ไม่เหมือนกันนะ นี่ครับใบนะ ใบ นี่นะครับลักษณะ ของแต่ละต้นนะครับนี่ สุก้านนะครับนี่ ที่กำลังกัดสีนะครับนี่ สวยครับเป็นไม้ที่น่าหลงใหลนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้ใบของเขา สึกก็จะหักนะครับน้องกัปตันก็เลยหักออกนะครับ นี่นะครับของแม่พานะครับนี่พี่ภา Family นะครับ ก็ เลี้ยงไว้อย่างนี้กัปตันว่า อย่างเงี้ยเขาจะโตกว่าแล้วก็ เหมือนเขาลงดินแล้วรากอะไรเงี้ยเขาจะขยายได้ดีกว่าใส่กระถางนะครับ นี่นะครับ เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อนะครับบอกว่า อะไรที่สวยๆงามๆเนี่ยเขาบอกเทวดาหรือนางฟ้านะครับเป็นเทพาอารักษ์เนี่ยจะชอบนะครับลงมากลางคืนนะครับมาเชยชมหรือมาชื่นชม ประมาณนั้นนะครับเห็นคนคนเฒ่าคนแก่เขาว่านะครับนี่ นี่นะครับนี่ สวยเลยครับนี่ นะครับ แม่ของ น้อง เคยคุณยายก็บอกว่าเนี่ย เขาบอกว่าให้ปลูกดอกไม้ต้นไม้ที่สวยๆไว้ใกล้ๆบ้านนะครับ ไว้ให้เทวดานางฟ้านะครับลงมาชื่นชมนะครับ นี่นะครับ กัปตันก็เลยมาไว้ข้างๆบ้านนะครับนี่ ดอกไม้ผ่านะเลี้ยงไว้หล่อเจ้าของนะครับนี่ เป็น นะครับ นะครับนี่ สวยเลยไหมครับนี่สามใบเรียงกันเลยนะ นี่นะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ ลูกไม้ป่าก้านดำนะครับ จริงๆนี่ครับสวยนะครับนี่ แต่ใบนี้ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าก็ ออกมาก็ใช้ได้เลยครับ นะนี่ น้องกัปตันนี่ลงไว้นะครับ นี่นะครับกำลังโตนะครับนี่ นะครับ เขาก็จะมีนะครับนี่ใบเล็กเห็นไหมครับนี่กำลังกัดสีนะ สวยเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นใบใหญ่ นี่นะครับ เราจะช้อนแบบนี้ดีกว่า นี่นะครับ ดูนะนี่นะฮะ สวยไหมครับสวยไหม อวดโฉมนะครับอวดโฉมหน่อยนี่นะครับ สวยไม่สวยไม่หยอกนะครับ นี่ครับดูใกล้ๆนะ ตอนนี้น้องกัปตันกำลังเพาะบอนดำสตูลนะครับเพื่อนส่งมาให้นะครับจากจังหวัดสตูลนะครับ เดี๋ยวพอโตแล้ว ขึ้นมาเดี๋ยวน้องกัปตันจะให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นบอนสีนะ พันธุ์ลูกไม้ป่าก้านดำนะดูลักษณะก้านนะครับ นี่นะครับนี่ ลักษณะก้านนะ ครับนี่ ครับนี่ นะครับ ไม้ป่าก้านดำนะครับ สวยเลยครับ นี่นะครับ นี่ ครับอยากให้ดู กว้างนะครับก็นะครับแต่จะลงมาเป็นกลุ่มนะครับสวย นี่นี่ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ของแม่พาก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พี่ภา Family ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ